ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonerS War Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการต่อสู้ dungeon ปาร์ตี้จู่โจม น้ำตกเดือดดาลมังกรโบราณนาราคา เอาไว้หาอุปกรณ์เซตโทสะมังกร แล้วเขายังมีใจเทพอัคคีด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าการลงบอสนาราคาเนี่ยก็จะมีความง่ายและยากในเวลาเดียวกัน จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ถ้าเรารู้ skill ของเขาและเลือกลงตัวละครที่มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราไม่รู้ skill แล้วไม่มีตัวละครเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากและลำบากนะครับ อีกทั้งเนี่ยเราก็ควรที่ต้องทำพลังให้ถึงด้วยนะสำหรับการลงนาราคา เราก็ควรที่ต้องมีพลังทีมโดยรวมอย่างน้อยประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเพื่อไม่ให้ติดโทษ ถ้าพลังน้อยมากกว่านั้นเราจะได้รับ damage มากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็จะทำ damage ได้ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แต่ถ้ามีพลังเกิน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็จะไม่ติดโทษแบบนี้นะครับแต่ถ้าใจดีในกรณีที่เราอยากได้โบนัสเสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ที่เราจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ damage ทีมที่ได้รับลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ควรที่ต้องมีพลังอย่างน้อย สามแสนห้าหมื่นหกร้อย งั้นมันจะไม่ถึงเกณฑ์เขานี่ฮะ สามแสนห้าหมื่น ไม่ได้นะ ต้อง สามแสนห้าหมื่นหกร้อย ขึ้นไป เป็นอย่างน้อยถึงจะได้รับโบนัสพิเศษ เมื่อเรามีพลังถึงเรียบร้อยแล้วนะครับสำคัญต่อมาก็จะเป็นพวก monster เราก็ควรที่ต้องมี monster จัดทีมให้พร้อม ตำแหน่ง damage นะครับ ตัวแรกที่จะแนะนำเลยก็คือแมวเหมียวหมัดเมา หรือนาโอมิ ตัวนี้เราสามารถเอามาเร่ง damage ในช่วงแรกได้ดีมาก ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครไม่เยอะแนะนำให้ใส่ตัวนี้ไปได้เลยนะ หรืออีกตัวละครหนึ่งนะฮะก็จะเป็นคลาวเกิลตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครทำ damage ชั้นดีอีกหนึ่งตัว ที่เอามาใช้ในโรงกิจกรรมนี้ได้สำคัญแล้วก็คือเขาก็จะมี dungeon ลับที่เราสามารถหาตัวละครได้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบในการปั้นตัวละครห้าดาวก็แน่นอนนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นแวมไพร์ลม เพราะตัวนี้จะทำ damage ได้ดีอยู่แล้วนะครับ เทพแห่งการทำ damage เลยก็ว่าได้ใช้ไปได้เลยนะแวมไพร์ลมในตำแหน่ง damage หรือในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีแวมไพร์ลมก็ให้ไปใช้ลูพินัสในช่วงบอส phase แรกเราอาจจะใช้แมวทำ damage ไปก่อน ส่วนถ้า phase สองก็ให้ใช้ลูพินัสในการทำ damage สลับสับเปลี่ยนตัวไป แต่ในกรณีที่เราไม่มีลูพินัสก็ยังสามารถใช้เลเวนแดงได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีที่เพื่อนๆจะได้กันทุกคนจริงๆ แค่เป็นตัวละครไหนก็ได้นะครับที่มีผลเมินเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ลด damage ของเป้าหมายลดลง แต่ถ้าเป็นตัวละครห้าดาวแบบนี้แล้วเรามีของปั้นเลเวนจะค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยนะครับและมาถึงตัวละครสาย sup นะครับที่เอาไว้แก้สถานะ buff สีม่วงบนหัวของเรา เวลานั้นถ้าเราเดินผ่านไฟหรือเหยียบไฟเขาก็จะ dot เลือดของเราไปเรื่อยๆทำให้ตายได้ง่ายๆ วิธีแก้เลยก็คือเราต้องฮิวเลือดให้เต็มหลอด buff สีม่วงบนหัวเนี่ยจะหายไป ตัวที่ใช้ได้เลยนะครับก็จะเป็นลูรูตัวนี้จะดีหน่อย เขาจะฟื้นฟูแบบไม่พักและปั้นง่าย เพราะว่าเป็นตัวละครสี่ดาว มีฮิวทั้งสอง skill รวมถึงยังมีปลดเอฟเฟกต์ลดพลังด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆมีผีน้อยธาตุแสง ก็แนะนำให้ใช้ธาตุแสงนะครับเพราะว่าธาตุแสงเนี่ยจะค่อนข้างโหดมากกว่าและครบครัน ที่ดีของเขาเลยนะครับเขาทั้งฟื้นฟู เอส พี และก็ฟื้นฟูแบบต่อเนื่อง และยังมีหากเป้าหมาย เอส พี เต็มก็ยังได้ภูมิคุ้มกันทำให้เป็นตัวละครชั้นดีที่เราสามารถเอามาใช้ได้ใน dungeon นี้ ส่วนถ้าเราอยากจะ boost damage ให้ไวมากยิ่งขึ้น และเรามีฮาร์กมืดเนี่ย อันเนี้ยสามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่า boost damage ตัวนี้สามารถเปิดทั้ง buff cri rate และ cri damage ได้ ถือได้ว่าเป็นตัวละครสำคัญที่แนะนำให้เอามาใช้เลยนะครับ ส่วนอีก sup หนึ่งพื้นฐานก็จะเป็นพิกซี่นี่แหละ เพราะจะได้ทั้ง buff attack และก็ใส่ debuff ศัตรูเอามาช่วยเร่ง damage ได้เหมือนกัน ในเมื่อมี sup มี damage แล้วต่อมาก็จะเป็นตัวละครแท้งสำคัญของการต่อสู้บอสนาราคาเขาจะมี phase ที่เรียกลูกน้องออกมา ลูกน้องเนี่ยเขาก็จะมีโล่ด้วยนะครับเป็น buff สีม่วง ซึ่งเราต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ศัตรูติดเยาะเย้ยฉะนั้นตัวละครที่จะแนะนำเลยนะครับก็จะเป็นแฟรงเกนสไตน์ข้อดีของแฟรงเกนสไตน์เขาจะใช้ mana แค่ สอง เท่านั้นสำหรับ skill ยั่วยุศัตรูโดยรอบ แต่แฟรงเกนสไตน์อาจจะต้องใส่ rune ที่มีเอฟเฟกต์แม่นยำเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับยิ่งเรามีแม่นยำเอฟเฟกต์เยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้เราเนี่ยยั่วยุติดได้ง่ายมากขึ้น หรือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปั้นแฟรงเกนสไตน์มา หรือขี้เกียจปั้นหรือมันเปลืองของเนี่ยแล้วเรามีเพนกวินลมอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเพนกวินลมเขาก็จะมี skill ยั่วยุเช่นกัน แต่ skill ยั่วยุของเขาเนี่ยจะใช้ mana สาม หน่วย มันจะแตกต่างจากแฟรงเกนสไตน์นะครับที่จะใช้ mana แค่ สอง หน่วย เพราะในการยั่วยุเราต้องใช้ตัวละครนั้นเป็นตัวละครหลัก เพื่อที่เราจะรีบเคลียร์เกราะของลูกน้องบอส จริงๆจะตัวไหนก็ได้นะ ขอแค่มียั่วยุโดยรอบ จะใช้หมู่ธาตุต่างๆเอาก็ได้ แต่ถ้าตัวละครดาวน้อยเนี่ยก็จะทำพลังยาก อันไหนถ้าพลังได้ง่ายและมากกว่า ก็แนะนำให้ทำตัวนั้น และก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือตัวละครเจาะเกราะศัตรูที่จะแนะนำในที่นี้นะครับ หาง่ายหน่อยก็จะเป็นฮาปี้มืด ฮาปี้มืดเขาก็จะมี skill เจาะเกราะศัตรูนะครับตัวนี้สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆมีอีนุมืดเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่อีนุมืดอาจจะต้องทำ Attack Speed ให้เยอะๆเข้าไว้หน่อย และแม่นยำเอฟเฟกต์เนี่ยต้องมีด้วย งั้นโอกาสการติดลดเกราะของเขาจะค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็ถ้าเรามีตัวละครพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ขึ้นอยู่กับการจัดทีม ถ้าเป็นในช่วง phase แรกเนี่ยผมก็จะจัดทีมประมาณนี้นะครับ ตัวละคร damage เป็นตัวละครผูกจิต ใส่เป็นจินน้ำเพื่อ boost พลังไป แล้วก็ใส่ตัวละครลดเกราะ มาถึงในการต่อสู้เราก็พุ่งหาศัตรูไปได้เลย บอสเนี่ยจะไม่มีความน่ากลัวมากเท่าไหร่ ถ้าเราพลังเกิน สามแสนห้าหมื่น ขึ้นไปแล้วนะครับ ที่น่ากลัวที่ต้องระวังเลยก็คือบ่อวงไฟ พยายามอย่าเหยียบบ่อวงไฟนะครับ เพราะไม่งั้นจะติด buff สีม่วงบนหัว ถ้าติดไฟบนหัว เขาก็จะ dot เลือดของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ลดเลือดแบบน่ากลัวมาก วิธีแก้เลยก็คือเราต้องฟื้นฟูเลือดของเราเนี่ยให้เต็ม สถานะบนหัวก็จะหายไป ที่เหลือเราก็ทำ damage ไป หลังจากที่เราทำ damage ไปได้ในระดับหนึ่งเนี่ยบอสเขาก็จะทำการชาร์จ ชาร์จในที่นี้ก็คือการเปิดเกราะ เงื่อนไขในการทำลายในการชาร์จพลังของเขาเพื่อให้บอสล้มเราต้องทำ damage ถึงตามเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนด อย่าง phase แรกเนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วน phase สองจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ phase สามจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีที่เรามีตัวละครเจาะเกราะการทำ damage ก็จะง่ายมาก หรือ Cowgirl อะไรพวกนี้สามารถทำ damage ได้ง่าย แต่ถ้าเป็นแมวเนี่ยก็จะทำ damage แบบติดเกราะนะครับ อาจจะทำ damage ได้น้อยหน่อย แต่อาศัยลดเกราะโดน debuff จากตัวละครพวกอินิวมืดหรือฮาปี้มืด และก็ต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ อย่างในทีมนี้ที่ผมลงเนี่ยเพื่อนๆในทีมก็จะโหดกันมาก เดือดกันมากในแต่ละคนทำให้เลือดของบอสเนี่ยลดอย่างไว ความสำคัญต่อมานะครับในการลงนาราคานั่นก็คือเราต้องทำการปกป้องเสาในช่วง phase ปกป้องเสาเนี่ยจะมีเสาอยู่สามตำแหน่งแล้วเขาจะเรียกลูกน้องมาสามกลุ่มลูกน้องพวกนี้เขาก็จะมีเกาะนะครับวิธีการเคลียร์เกาะให้เพื่อนๆเปลี่ยนตัวไหนก็ได้ที่มียั่วยุมาก็ตามที่แนะนำตัวละครไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟรงเกนสไตน์เพนกวินลมหรือหมูน้อยที่มียั่วยุรอบตัวเราก็ทำการยั่วยุให้ติดจะยั่วยุยังไงก็ได้นะครับให้มันติดเมื่อเขาติดยั่วยุปุ๊บ buff เกาะบนหัวของเขาเนี่ยก็จะหายไปหลังจากที่หายแล้วเราก็สามารถสังหารได้เลยนะครับรีบเคลียร์ลูกน้องไวเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะไม่งั้นพอถึงช่วงบอสปล่อย skill เต็มจอแล้วเสาเราถูกทำลายเราก็จะไม่มี buff อมตะเพราะเสาพวกนี้นะครับจะคอยเปิด buff อมตะให้เราเมื่อผ่าน phase ลูกน้องไปได้ก็จะกลับมาสู่การวน loop แล้วครับบอสก็ทำการทั้งโจมตีแล้วก็ปล่อย skill ของเขาแบบปกติระวังอย่าเหยียบบ่อไฟงั้นเราจะติด stack ไฟบนหัวแค่ระวังในส่วนนี้ก็เพียงพอแล้วนอกนั้นก็เป็นการทำ damage ได้เลยแต่ถ้าใจดีนะครับก็ควรที่จะต้องสลับแมวออกเอาเป็นพวกเลเวนหรือลูพินัสเพื่อเอามาทำ damage ก็จะทำ damage ได้ง่ายมากกว่าตามที่ตัวละครเรามีได้เลยนะครับตามที่เห็นในคลิปผมก็จะใช้ลูพินัสนี่แหละถ้า damage เรามากพอเราก็จะสามารถสังหารศัตรูโดยไม่เข้าสู่บอสเปิดเกาะสองเกาะสามบอสก็จะทำการเสกเกาะและเราก็ต้องทำลายเกาะให้ทันถ้าทำลายเกาะไม่ทันเราก็จะโดนมังกรพ่นไฟตายยกตี้เหมือนเดิมแค่ไม่ได้กด skill สามทีนี้ไปไม่เป็นเลยนะครับ <laughs> ไปโคตรแรง buff ม่วงห้ามติดนี่ไงเขาถึงใช้ลูลูกัน แต่ลูลูของเราพลังไม่พอซะด้วยสิ ก็ต้องมาใช้ตัวอื่นเอานะครับ ฮิวดักไปก่อน จังหวะนี้เอาชัวร์ หลบทุก skill เก็บทุกเม็ด ห้ามโดนพื้นไฟก็เป็นพอ ผมไปตรงนู้นก็ได้ แฟรงเกนสไตน์ เปลี่ยนมา เปลี่ยนมา โอเค
使用できません。
ทำเป็นเล่นแฟรงเกนสไตน์นี่โดดก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ หกพัน กว่า หมูได้อยู่นี่เป็นไงหมู ดูดแล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไหลเข้าไปเฉย อือโดดทุบเข้าไป สวยงามครับ แฟรงเกนออก เป็นน้องลูพินัสควรตีอาวุธบวกสิบห้าเลยหรือเปล่าครับ ถ้าคิดว่าออฟเขาสวยก็จัดบวกสิบห้าได้เพราะมันจะมีความสำเร็จอยู่ แต่ผมว่ารอไปทำอาวุธหลังๆน่าจะดีกว่า แต่ข้อดีของการทำอาวุธแรกๆมันใช้ของน้อยหน่อยนะครับของไม่เยอะ แต่การตีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะน้อยมากเลยนะท่าน เปอร์เซ็นต์น้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากแก้ไปก่อนเอ้า ติดฮิวไม่ได้ ล้างสถานะได้ไหม ได้อยู่จังหวะนี้ ชุบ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 ดูวินัสสับดูวินัสสับ ดู damage เขาเด้งครับ ขนาดนี้เลยนะชึบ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  ขอแค่คี สวยงามขอบคุณมากครับนี่ผมได้ปกคลิปแล้วตรงนี้ มังกรเฉิดฉาย <laughs> มังกรโบราณนาราคาจะง่ายก็ง่ายจะยากก็ยากถ้าจะให้ดีก็ลองไปสร้างห้องและลงคนเดียวดูก่อนนะครับว่าบอสเนี่ยเขาปล่อย skill อะไรบ้างแต่เมื่อเราจับจุดได้แล้วเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นเนาะฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำแนวทางในการต่อสู้มังกรโบราณนาราคาหนึ่ง dungeon ที่มีความท้าทายและความน่าเล่นมากถ้าเราลงผ่านแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นอุปกรณ์เซตโทสะมังกรเขาจะบวกพลังให้เยอะเลยนะครับเป็นอุปกรณ์ระดับห้าดาวปลุกขั้นสี่มีโอกาสสุ่มที่เราจะได้รับนะแต่ถ้าเราเก็บเหรียญและไปแลกของในร้านค้าเนี่ยเราสามารถแลกของพวกปลุกห้าดาวหรือของหกดาวได้เลยทีเดียวซึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์อีกระดับขั้นหนึ่งที่มีความโหดเติมเพิ่มเติมซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเรา summoner เนี่ยแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นยังไงสำหรับใน part นี้ก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ SumMONERS WAR Chronicles ลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับสามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ